นะ ถือว่าอยากถามต้นไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จะให้คำใช่แค่นั้นเอง แล้วมันตายอ่ะ ต้นอะไรคะ มันมีแสงไหมอ่ะ
สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวัสดีพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับ ของช่อง เจ พี Plant นะครับผมวันนี้เจก็ พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาที่ตลาดเซฟวันโคราชเหมือนเดิมนะครับผม เป็นตลาดต้นไม้นะครับผมตอนกลางคืนเนาะเดี๋ยวพามาดูนะครับ ว่าที่ตลาดเซฟวันโคราชของเรานะครับ มี ต้นไม้อะไรบ้างแล้วก็ราคาอะไรไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะเริ่มต้นที่เออเป็น ร้านของไม้ด่างเนาะเดี๋ยวเป็นร้านไม้ด่างเนาะเดี๋ยวเราพามาดูกันปกติจะดูไม้มงคลวันนี้มีไม้ด่างมาเดี๋ยวเจพามาดูนะครับผมว่า เอ่อมีต้นอะไรบ้างแล้วก็ราคาอะไรไงบ้างนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมสักครู่นะครับเดี๋ยว zoom in ให้ดูก่อนนี่ ให้ดูนะว่ามีประมาณนี้นะครับผม นี่ อ่ะพี่ออนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
เอฟ เอ็น Garden House ครับ
เอฟ เอ็น Garden House ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเจพิมพ์ชื่อร้านใหม่เนาะ อ่าเดี๋ยว ร้าน เอฟ เอ็น นะครับผม สักครู่นะเจขึ้นชื่อร้านให้นะครับ เอฟ เอ็น Garden House นะครับ
ครับ
Garden House ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
เจ็ดสองศูนย์เจ็ด
เจ็ดสองศูนย์เจ็ดเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้สอบถามก่อนอย่างแรกนี้ทางร้านก็มีจัดส่งใช่ไหมครับผม
มีครับ
แล้วค่าจัดส่งนี่คิดอะไรไงครับ
คิดเหมาครับ แบบตะกร้าร้อยห้าสิบบาท
แบบตะกร้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือเหมาเหมาหนึ่งหนึ่งตะกร้านี่ใส่ได้หลายต้น
ได้หลายต้นอยู่อะถ้าเป็นกระถางห้ากระถางหก
ครับผม
ประมาณเนี้ยก็น่าจะได้สี่ห้ากระถางอยู่อะ
อ่า
เพราะว่ามันตะกร้าใหญ่
ครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ให้ พี่พามาดูเลยนะครับว่า ต้นไม้พี่มีอะไรบ้างแล้วก็ราคานี่อะไรไงบ้างเดี๋ยวเริ่มจากด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ
อ่าได้อะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นไอ
แอนทูเรียมซูเปอร์บัมไหมครับ
ใช่ครับซูเปอร์บัม
นี่เขาจะใบแข็งๆแบบนี้ นี่ต้องใช้เวลานะทุกคนกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้นี่ นี่
ครับ
อันนี้ไซส์กี่นิ้วครับนี่สิบไหมครับ
ครับประมาณนั้นสิบนิ้ว
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้สองพันบาทครับ
อุ้ยราคาดีมากเลยนะ
ครับ
ปีที่แล้วนี่ตั้งแปดพันนะไซส์นี้ ราคาดีมากเลยแต่ไม่คิดว่าจะราคาดีขนาดนี้สองพันเนาะ
ไอ้ ครับสองพันไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวใบเรียบ
ใบเรียบเนาะ
ใช่แล้วมันก็จะมี
แล้วถ้าแบบนี้นี่ค่าส่งจะเท่าไหร่พี่
ก็เหมาอยู่ดีครับ
เหมาอ๋อ
แต่ว่าต้นเดียวน่าจะเกือบเต็มกะ
ใช่เพราะน้องต้นใหญ่
ตะกร้าแล้ว ครับ
อุ้ยอันนี้ต้นใหญ่มากทุกคน
อันนี้มันเป็นใบใบหยักเนี่ย
ใบหยักๆเนาะ
ใบมันจะเป็นลอน
อุ้ยอันนี้สวย สวยมาก แข็งๆหน่อย
ๆอ่านี่เทียบกัน
เนี่ยเทียบสองตัวนี้เนาะ นี่ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบลอนๆเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะออกเรียบๆหน่อย
อ่าครับ
แต่ก็เห็นกระดูกใบนะชัดเจนก็เห็นแต่ว่าอันนี้จะรู้สึกว่า
เห็นชัดกว่า
เหมือนเขาจะนูนนูนแล้วก็เห็นชัดกว่า
อ่า
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะแล้วตัวนี้ตัวใหญ่เท่าไหร่พี่
ตัวนี้สามพันครับ
สามพันอุ้ยแนะนำมาตัวนี้ คุ้มเพราะใหญ่สวยนะนี่
ใช่
เขาเขาสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้อีกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือเปลี่ยนกระถางนี่คือใหญ่เลย
ใช่ผมเคยเห็นต้นใหญ่มันสูงประมาณเนี้ย
ครับโหราคาดีราคาดีสามพัน อ่ะครับผมมามาดูที่ตัวนี้เลย
อันนี้เป็นไทคอน
มอสล่าไทคอนนะครับ อุ้ยลายดีนะโอเคเลยนะอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยเนาะ
ครับ
นี่ ต้นนี้หนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบ
หกใบใช่
แปดนิ้วเท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดร้อย
อุ้ยราคาดีมากเจ็ดร้อยบาท
ใช่เริ่มมีรูแล้ว
อุ้ยราคาดีราคาดีมีรูชีสแล้วด้วยนะครับนี่ อ่า โอเคครับผมต้นต่อไปเลย
อันนี้เป็นอโลคาเซียแจ็คลินครับ
อะโลคาเซียแจ็คลินนะครับผม
ครับต้นใหญ่จริงๆไม่ได้เอามาขายก็เอามาโชว์ขายต้นเล็กต้นละร้อย
อ๋อ ตัวเล็กก็ร้อย
ใช่แต่ถ้าต้นใหญ่ถ้าใครสนใจก็
ครับผม
พันหนึ่งแล้วกันนะ
พันหนึ่งนะครับผม
ครับ
นี่ ต้นใหญ่มากเขาสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้ไหมพี่
ก็ต้นที่บ้านมันจะใหญ่กว่านี้อีกใหญ่ ของผมใหญ่เท่าต้นอันนั้นของพี่เขาอะต้นใช่
หูช้างครับ โอ้ก็ถือว่าใบใหญ่นะ
ใช่
อ่าโอเคครับผมต้นต่อไปเลย
ไอ้นี้ไอ้ฟิโลหูช้าง
หูช้างด่างเนาะ
ครับ ต้นละ
ตัวนี้
ร้อยห้าสิบบาท
ถามจริง
ครับ
ร้อยห้าสิบ
มันด่างน้อยอะก็เอาร้อยห้าสิบพอ
ด่างน้อย ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
ครับ
นี่ราคาดีราคาดี
รากเยอะแล้วแหละ
อ่า ราคาดีมากนะครับผม
ใบใหม่สวยอยู่
นี่ใบใหม่เปิดมาอย่างนี้ มาต้นต่อไปเลยครับ
อันนี้มันก็จะเป็น
ในพอร์ตนี้ก็จะมีกุ้งวางคอเนาะ
กุ้ง ครับก็ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
ครับ
โอ้ราคา
แล้วก็มีทอถ้ำ
ขอทำเท่าไหร่ครับ
ทอถ้ำห้าสิบบาท
ขอทำห้าสิบ
ครับ
ราคาดีอีกแล้วทุกคน
มีหลายต้นอยู่อันนี้ต้นหนึ่งแล้วก็อันต้นตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง
โอ้ยทอทำห้าสิบบาท
ครับ
อืม โอเคครับต้นต่อไปเลยภูลบอภูลบอ
แล้วก็ ต้นนี้ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
ถ้าฟอร์มนี้ก็เอาสี่ร้อย
ฟอร์มนี้สี่ร้อยนะครับก็จะมีห้าใบ เนาะ
ครับมีห้าใบ
ห้าใบสวยๆแบบนี้เลย นี่อูรอบอด่างเนาะ
ครับ
นี่อันนี้ก็หนึ่งร้อย
ใช่อันนี้เป็นไม้วางข้อ
วางข้อเนาะแต่ขึ้นใบใหม่มาแล้ว
ใช่
แต่อันนี้ก็จะได้ยาวๆไปเลยอันนี้ก็คุ้มนะ
ใช่
สี่ร้อยบาทนะครับผม
ครับ
อ่า ตัวต่อไปเลยครับ
อันนี้เป็น
สกินเดปซัสไหมครับ
ใช่ครับเป็นตัวแพลตินัม
แพลตินัมเนาะน่าจะเป็นเออแพลตินัมจริงๆหน้าสวยเนาะ นี่
ใบมันจะเป็นแบบ เงินเงินกอสซี่อ่ะ
เงินเงินใช่ครับผม อันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ ต้นนี้เอา เอาร้อยหนึ่งแล้วกัน
หนึ่งร้อยบาทโอ้โหราคาดีทุกคน
ครับ
สกินเดปซัสตัวนี้เป็นแพลตินัมด้วยนะ
ครับ
นี่ ราคาดีมาก
แล้วก็ อันนี้มันเป็น
อี พี Marble
อี วี Marble ใช่
โอ้โหความยาวดูเนาะ โอ้โหคือแบบยาวๆแบบนี้เลย
อืมก็หนึ่งร้อยบาท
อุ้ยราคาดีมาก อี พี Marble ยาวๆแบบนี้ทุกคนเอาไปตัดเอาไปทำนะหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ราคาดีดี นี่
หนึ่งร้อยบาท
ครับผม อันนี้เบนเทนัมไหมครับ
ไม่ใช่อ่ะ อันนี้เป็นไอโซดีลอย
เออโซเดียรอย นี่ฟิโลเนาะพี่
ใช่เป็นฟิโล
เขาก็ใบใหญ่ดีอีกเนาะ
ใช่ครับ
โซดีรอยนี่สวยสวยมีความคล้ายมามีซินเวอร์คาวเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นออกคอยาวๆเนาะ
ถ้าเป็น Silver Crown มันจะเป็นเลื้อยดิน
เลยเลียดลงดินอ่า
ใช่อันนี้มันเป็นไต่ขึ้น
ไต่ขึ้น
ใช่
โซเดียรอยนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบโอ้ยราคาดี
ใบสีเงิน
ครับผมสวยเนาะ
อันนี้ไอ
อูบาซิลด่าง
อ่าใช่เขาเรียกว่าอะไรนะเฮเดลาคัม
เฮเดเลคัม
ก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบโอ้โหแต่ก่อนเจประมูลกับเขาไปทั้งห้าร้อย
ใช่โอ้ตอนมาใหม่ๆแพงมาก
นี่ แพงมากทุกคนจริงๆเขาอยู่ในตระกูลฟิโลนะตัวเนี้ย
ใช่เป็นตระกูลฟิโลอะ
ตระกูลฟิโลแต่เราก็เรียกติดปากกันว่าฮูนั่นแหละ
ใช่
อันนี้ไตคัลเลอร์เนาะ
แต่คัลเลอร์ร้อยหนึ่งฮะ
ถามจริงอุ้ยใบเบลเลอร์เลย นี่ไตคัลเลอร์หนึ่งร้อยทุกคนราคาดีดี
ครับหนึ่งร้อยบาท
นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม อ่ะเรามาดูด้านบนบ้าง
อันนี้เป็นเจซาติน
เจซาตินเนาะ
สี่ร้อยบาท
โอ้ราคาดีมากเจซาตินแล้วลายดีด้วย สี่ร้อยบาทนะครับผมอ่า
ครับอันนี้เป็น
แล้วถ้าขึ้นหลักเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้เป็นตัวอย่างให้มาดู
อ๋อตัวอย่างให้ดูเนาะแต่ถ้าเกิดคนสนใจขึ้นหลักนี้เลยเท่าไหร่ครับนี่
ใช่ เอาเท่าไหร่เดียวเอา เก้าร้อยแล้วกัน
เก้าร้อยเก้าร้อยก็ยังราคาดีอีกนะ
อ่าครับ
นี่ แล้วก็จะมีมอนสเตอร่าอัลโบนะ
ก็อันนี้อัลโบ
นี่อันนี้อัลโบ
เป็น วางข้อ
วางคอเฮ้ยใบใหม่เปิดมาดีนะ
ใช่อันนี้ใบมันหายไปแล้วใบหนึ่ง
ครับผมอันนี้อยู่ที่ราคาครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
อัลโบราคาดีดีสองร้อยห้าสิบ
ใช่แต่มันก็จะมีตำหนิเยอะหน่อย
อืมราคาดีมาก
ใบนี้หายไปใบนี้หายไปเกือบใบหนึ่ง
ครับ แต่ลายดีนะเจ๊บอกเลยลายดีลายดีน้องเปิดมาดีเรื่อยๆละ
ครับ ใบล่าสุดสวยอยู่
แบบว่าฮาสเตียด้วย
ครับ
อืม อ่าแล้วก็จะมีอันนี้มาเบิลเนาะเรางด
ใช่ต้องงดมาเบิ้ล
เรางดมาเบิลเท่าไหร่ครับ
สองพันสองอ่ะ
โอ้แล้วลายดีมาก ใบใหญ่ด้วย
ก็จะ
ละงดมาเบิลนะครับ นี่สองพันสองร้อย
ครับ
ราคาดีมากทุกคน
ลองมาเปิ้ล
อุ้ยวันนี้ราคาดีจริงๆทุกคนทุกต้นเลย ในกลุ่มประมูลก็ยังสามสี่พันแต่นี่ขอสองพันสองร้อยบาทโอ้โหราคาดีดี
ครับ
เรามาดูที่น้องกุ้งของเราบ้างพี่
กุ้งก็มีหลายไซส์อยู่
เป็น อ่า เริ่มที่ไซส์ใหญ่กว่าได้พี่บอกเลยว่าลายดีทุกใบ นี่
ใช่ถ้าต้นนี้มันก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบหนึ่งหลอด
ลายมันค่อนข้างนิ่งแหละ
นี่ทุกคนใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่เท่าไหร่
อันนี้พันห้า
โอ้ราคาดีมากรู้แล้ว
แต่ต้นนี้เอาสี่ร้อยพอ
หนึ่งพันห้าร้อย อุ้ยต้นนี้สี่ร้อยก็ดีนี่ ลายสวยนะลายค่อนข้างที่โอเคเลย ถ้าด่างเนี่ยถ้าด่างเยอะไปก็ไม่ดีเนาะพี่เนาะมันก็จะช้ำน้ำหน่อย
มันก็ ใช่แล้วมันก็โตช้า
แบบนี้เลี้ยงดีแบบแบบโตแบบแบบโตพอสเตียด้วยนี่ราคาดีสี่ร้อยอ่ะ
ก็สตอเช็ค
สตรอเบอรี่เชค
ก็ สี่ร้อย
ฟิโลเดนดอนเนาะพี่สตรอเบอรี่เชค
ครับ
อันนี้ก็ลายดีนะ นี่ลายดีลายดี นี่ โอ้ลายดีมาก สี่ร้อยบาทนะครับสตรอเบอรี่เชค
ครับ สี่ร้อยบาท
อ่ะ
อันนี้มันก็จะเป็น
ไฟเด็กไหม
อันนี้เป็นเมโล
เมโลป่ะพี่
ใช่เมโล
อ๋อนี่เมโล อุ้ยอันนี้น่าสวย เป็นอะโลคาเซียเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับเมโล
อันนี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเนาะอ่ะหนึ่งร้อยบาท
ครับอันนี้ก็ไฟเด็ก
อันนี้ไฟเด็กไหมครับ ไฟเด็กด่าง
ต้นนี้สามร้อย
สามร้อย
อันต้นนี้สองร้อย
อุ้ยแต่ว่าด่างดีนะไฟเด็กนะเขาจะเป็นกำมะหยี่เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ ก็จะมีตัวเล็กนี่สองร้อยเลือกได้เลย
ครับ เป็นไม้ไข่ทั้งคู่
ครับผม
แล้วก็อันนี้วินสันร้อยหนึ่ง
วิวเศรษฐีวิลสันต้องบอกเป็น
ใช่ไหมเอ่ยร้อยห้าสิบ
ต้องบอกอ๋อต้องบอกเป็นลูกผสมเนาะ
ครับ
นี่ถ้าวินสันแท้จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็ราคาดีอ่ะราคาน่าเก็บสะสมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เลมมาลันตาร้อยหนึ่งฮะ
มารันต้าเรส โอ้โหคุ้มๆเลยทุกคน สองยอด มารันต้าเรสสวยๆนี่
ใช่ร้อยหนึ่ง
อ่ะ เราจะมีนี่ประกายดาวไหม
ประกายดาวใช่ฮะก็ต้นละร้อย
อ่ะ ประกายดาวหนึ่งร้อยบาท นี่ ลายสวยๆเลยนี่
อ่ามีสามต้น
โอเคครับผมนี่แล้วก็พอทำนี่ห้าสิบเนาะ
ใช่ครับ
พอทำห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็จะมีอกูนิมา
อันนี้มันนิลาก็สี่ร้อยห้าสิบ
มานิลาด่างหรือว่าเขียวเหมือนปีด่างเนาะ
ใช่
นี่ ด่างสวยมาก
ด่างทุกใบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ
อ่า อ่า Ring of Fire เท่าไหร่ครับ Ring of Fire
เออร้อยห้าสิบ
ต้นเบลเลอร์เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท Ring of Fire นะนี่
ครับ
ราคาดี ลายสวยด้วยเอาไปตัดได้แล้วด้วยนี่อ่าสตรอเบอรี่ไอซ์
อันนี้ สตอไอซ์สตอไอซ์ต้นนี้สามร้อย
สามร้อยแต่กระด่างชมพูชมพูหวานหวาน
ครับ
นี่
ลายดี
ลายดีด้วย อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นมะละกอเลื้อย
วิลเลียมเอ้ยมะละกอเลื้อย
มะละกอเลื้อยด่าง มันเป็นด่างมิ้นท์อ่ะ
อ๋อน้องจะด่างเข้าไปใน ใบเลยต้องบอกงี้เนาะ
ใช่
นี่แต่ต้นใหญ่นะ
คือ ผมตัดมาจากต้นด่างแต่ว่ามันออกเป็นฟูลมิ้นท์เลยอ่ะ
มินมิน อ๋อนี่
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับมะละกอเลื้อยเนาะต้องบอกเป็นมะละกอเลื้อยต้นนี้
ครับ ใช่อ่าฟิโลเดนดอนลาเดลตัม
โอเคครับผม
ครับ
นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมร้านของพี่ฮอนนะหรือว่าร้าน
ครับ
เอฟ เอ็น Garden เนาะก็ติดต่อสอบถามพี่ฮอนมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมรบกวนพี่ฮอนช่วยฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็ชื่อร้านอีกหนึ่งรอบครับ
ก็ช่องทางติดต่อมี Facebook
ครับผม
แล้วก็ ไอ จี ชื่อ เอฟ เอ็น Garden House ครับ
ครับผม
โทรโทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้าแปด
ครับ
สอง เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด ครับ
ครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฮอนมากๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูร้านไม้มงคลอีกหนึ่งร้านนะทุกคนวันนี้อาจจะอาจจะมาน้อยหน่อยทุกคนอาจจะมาน้อยหน่อยวันนี้เราไปแบบโซนไม้มงคลบ้างโซนโซนไม้มงคลบ้างเนาะ นี่ อาจจะมาน้อยแต่ตอนแรกก็คือแบบว่า ฝนฝนจะตกด้วยแหละก็เลยแบบเฮ้ยจะไลฟ์ดีหรือไม่ไลฟ์ดีด้วย นี่เราไปดู ไม้มงคลอีกหนึ่งร้านทางโน้น ร้านใหญ่นะวันนี้ไม้มงคลร้านใหญ่ นี่นี่ มาดูที่ร้านนี้หน่อย นี่ นี่ทุกคนไม้มงคล ใครกำลังแบบจะหาซื้อปลูกเนาะหรือว่าให้เป็นของขวัญนี่จะพามาดูร้านนี้เลย นี่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแม่อ้วน นี่ เดี๋ยวสร้างบรรยากาศให้คลึกครื้นขึ้นมาหน่อยวันนี้ออกจะออกเงียบๆหน่อยว่าฝน นี่
ตรงไหนได้ล่ะทีนี้
อ่า
อุ้ย
แม่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เอ้า
หนีบได้ไหมแม่
มองไม่ใช่อะไรมองไม่เห็น
อ๋อ โอเค
อ้าวได้ละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอันนี้เดี๋ยวขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับแม่อ้วน
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สองศูนย์สี่เก้า
สองศูนย์สี่เก้าเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมแม่
ได้ค่ะ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่วันนี้แม่เอาไม้มาเยอะมากเดี๋ยวให้แม่พามาดูเลยว่าวันนี้มีต้นอะไรบ้างแม่แล้วก็ราคาอะไรไงบ้างเนาะ มาแม่ให้พามาดูเลย
ดูอะไรดีล่ะ
ว่าอะไรไงบ้างไปดูโซนโซนนู้นหน่อยก็ได้แม่เอาเป็นโซนไม้แดดก่อนเนาะ
ดูอะไรตรงไหน
เอาเป็นไม้แดดก่อน นี่ตัวนี้อยากนำเสนอทุกคนเอาตัวนี้ก่อนเลยแม่
อ่ะ
พี่ลังกาสาไหม
นี่เหรอพิลังกาสาด่าง
นี่ เขาจะเป็นลักษณะ ด่างๆแบบนี้เลย
ค่ะ
ปกติใบเขียวก็คือเป็นพื้นใบเขียวๆปกติเนาะมีไหมเนาะ
ใช่
อ่ะแต่วันนี้จะด่างออกขาวๆขอบใบ
อันนี้เป็น ปกปกติเขาจะเป็นเขียวทั้งหมดเลย
ครับ
แต่อันนี้เป็น เขาเรียกประเภท ด่างเนาะ
ด่างเนาะ
ค่ะ
ต้นใหญ่มากเดี๋ยวให้แม่ลองอุ้มให้ดูเนาะว่าต้นใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มากค่ะ
สิบนิ้วเนาะ
สิบนิ้ว
นี่โอ้ยลืมถามค่าส่งแม่คิดอะไรยังไงแม่
ค่าส่ง ถ้าใส่ตะกร้าก็ ร้อยหนึ่ง
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยถ้าเป็นกล่องอะครับแม่
กล่องก็แปดสิบ
เริ่มต้นที่แปดสิบบาทเนาะ นี่อันนี้ก็คือพี่ลังกาสาด่าง นี่ ชื่อก็อาจจะดูแปลกๆแต่ก็เพราะนะ นี่
เป็นไม้ตระกูลเอ่อหมายเป็นประเภท สมุนไพร
สมุนไพรเนาะ
ค่ะมันจะมีลูกเหมือน เหมือนลูกว่า
ครับ
อันนี้ดอก
อ๋อดอกเขาจะเป็นขาวๆแบบนี้เนาะ
ค่ะดอกขาวๆ
นี่
แล้วก็จะมีลูกลูกก็จะเวลาสุกก็จะสีดำเหมือนลูกว่าค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ครับผม อ่าตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ค่ะมีแต่ดอก
ถ้าไซส์นี้ที่เท่าไหร่ครับแม่
สามร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
สามร้อยห้าสิบจะส่งให้ฟรีเลย
เออนี่ไงลูกเนี่ยลูก
อ๋อนี่ไงเขามีลูกแบบนี้ลูกเขาไปทำอะไรยังไงแม่
มันเป็นสมุนไพรอะต้องไป search ดูมันก็
อ๋อ
จำไม่จำไม่ได้
แต่ว่าแม่แม่อ้วนบอกว่าเอาไปเป็นสมุนไพรเนาะ
รู้แต่ว่ามันเป็นสรรพคุณ อ่าเป็นสรรพคุณทางสมุนไพร
อ่าแล้วก็จะมีน้องนกน้อยนำโชคของเรา
นกน้อยนำโชคค่ะ
นี่ อันนี้ก็ไม้แดดเนาะแม่
ลาก ค่ะเป็นไม้แดด
ต้องบอกตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมียเนาะ ถ้าถ้าตัวผู้เขาจะเป็นตัวชมพูเล็กๆนี่
ตัวเมียค่ะ ใช่ต้นเล็ก ตัวเล็กๆตัวเล็กๆค่ะ
นี่เขากำลังออกดอกนี่ อันนี้คือตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
นี่แบบนี้เลยต้นใหญ่มากเหมือนกันทุกคนไซส์แปดนิ้ว กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ตัวด่างไหมแม่
อันนี้เหรอ
ใช่ไหมครับ
อันนี้มันเป็นฝักเงิน
อ๋อกวักเงินกวักเงินเจเขาจะเป็นนกน้อยนำโชคเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
แต่พอเขาโดนแดดเขาจะชมพูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพวกนี้ถ้าตากแดดจะเป็นชมพูค่ะสวยมากค่ะถ้าตากแดด
ครับผม
อันนี้เลี้ยงก็ใต้ต้นไม้บ้างอะไรบ้างมันก็เลย
ก็คือถ้าด่างขาวเลี้ยงแดดก็ชมพูเลย
ใช่
เออแต่สวยเนาะ
ก็ตอนปักปักชำเขาน่ะมันเขาจะเป็นสีชมพู
ครับผม สวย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 
ก็เลยว่าเออสวยดีเป็นสีชมพูก็เลย
ถ้าอยู่ร่มๆก็จอขาวหน่อยแดดแรงก็ชมพูอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่แม่
ใช่ค่ะแต่ก็แต่ก็สวยเก้าสิบบาทเองค่ะ
เก้าสิบโอ้ราคาไม่ถึงร้อยโอเคครับเดี๋ยวสักครู่นอนลูกค้าเข้าร้านแป๊บหนึ่ง
เอาต้นนี้ใช่ไหมคะ
นี่ ราคาไม่ถึงร้อยทุกคน ราคาดีอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นไม้แดดนะทุกคน เจก็ลองเลี้ยงเขาก็เลี้ยงง่ายนะทุกคนเจก็เลี้ยงแบบว่ารดน้ำวันละครั้งเนาะเพราะเขาเป็นไม้แดด
เจ๊เจ๊เจ๊พูดไปเลยก็ได้
เขาจะมี ได้ครับเขาจะมีความสวยที่ใบ
เพราะว่า แม่น่ะขี้เกียจพูด
เขาจะมีความสวยที่ใบครับตรงนี้ เขาจะมีความด่างแล้วก็ลักษณะจะเป็นก้านยืดตรงๆที่มีแบบซ้ายขวาซ้ายขวาออกเรียงติดกันเลยเนาะนี่ อันนี้อย่างที่แม่บอกเก้าสิบบาททุกคนได้กอคุ้มๆไปเลยนะกอแน่นๆ
ถามได้นะคะ
แบบนี้เลย อ่ะ พอดีแม่อ้วนแพ็คแพ็คของอยู่เนาะลูกค้าเข้าร้านสักครู่นะครับผม
โอ้
นี่ แล้วแม่อ้วนก็จะมีต้นนี้นะครับ เล็บครุฑลังกาเนาะนี่ ก็จะเป็นลักษณะเป็นถ้วยๆเป็นใบห่อๆใหญ่ๆนะครับเป็นไม้แดดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ชอบแดดแรงมากจะเป็นแบบว่าแดดชายคาหรือร่มลำไรเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลนะครับผมที่มีความเชื่อกันว่าใครปลูกประดับหน้าบ้านเนาะ
ทอนสิบบาทนะคะ
ก็จะป้องกันสิ่งไม่ดีเนาะนี่
ถูกไหม
เล็บคุดลังกาเนาะอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ถามได้นะคะ
อ่ะ
หนูเอาอะไรเอาตอนนั้นแค่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นี่สวยงาม แล้วก็จะมีไม้ดอกตัวนี้ครับอีกหนึ่งตัวเนาะนี่จะเป็นโป๊ยเซียนเนาะแต่ว่าเป็นโป๊ยเซียนต้นใหญ่แล้วนี่
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นกวักดำค่ะ
อุ้ยกระถางไซส์สิบนิ้วนะ นี่แล้วน้องจะมีหน่อเล็กๆดอกเขาจะเป็น
อันนี้ก็อันนี้ร้อยแปดสิบ ใส่กระถางสวยๆ
ดอกสีชมพูแบบนี้เป็นชั้นเลย สวยงามมากทุกคน
สองต้นนะจะลดให้
ราคาดีด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยใครกำลังหาโป๊ยเซียนที่แบบว่า
ก็ปักดำจริงๆมันเป็นฝักมรกตมันก็เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้นั่นแหละเรียงทรัพย์ได้
เป็นต้นสูงเรียงชั้นโตๆแบบนี้ทุกคนแนะนำ นี่ แนะนำแนะนำนะต้นนี้ตอบโจทย์หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับผม
ยังไงล่ะ กวักกันเนาะ
นี่
กวัก
นี่พอดีแม่อ้วนติดลูกค้าสักครู่นะครับ
ถ้าถ้าหนูถ้าหนูแล้วสองต้นเอาสามร้อย
นี่
ใช่ไหม
ใช่
นะ
ถ้าสามต้น
เดี๋ยวสักครู่นะครับแม่อ้วนเดี๋ยวเจเอามาโทษนะครับ
ไหนเอาต้นไหนด้วยอ่ะ ค่ะ
โอเค อ่ะ
เจ๊พูดไปเลย
มาต่อนะครับผมนี่แล้วก็จะมาที่เป็นตัวนี้นะ นี่ เป็นไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งตัวนะครับผมน้องชื่อว่าลิ้นมังกรดาบเงินหรือว่าลิ้นมังกรเงินเนาะน้องจะมีความด่างแบบนี้เลย เลี้ยงแดดร้อยก็ได้นะครับอยู่ในบ้านก็ได้นะเป็นไม้มงคลฟอกอากาศอีกหนึ่งตัวด้วยสวยงามนี่ แม่อ้วนครับลิ้นมังกรดาบเงินเท่าไหร่ตอนนี้ หนึ่งร้อยบาท ยังไม่รวมส่งนะครับพอดีแม่อ้วนติดลูกค้านะเดี๋ยวเจให้ไลฟ์เจไลฟ์ไปก่อนเนาะ นี่แล้วก็ ว่านนางคุ้มนี่ใบเบลเลอร์เลยทุกคน อูใบเท่ามือเจเลยเจขออนุญาต เสียบเสียบไมค์อีกอันหนึ่งละกันเนาะ เจขออนุญาตเสียบไมค์อีกอันหนึ่ง สักครู่นะครับผม อ่ะมาต่อเลยทุกคนว่านนางคุ้มนะครับใบใหญ่ๆเลยของร้านแม่อ้วนเนาะนี่ใบเงางามมาก นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอ่ะ แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นตัวนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นเขียว กระถางแปดนิ้วนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต้นเบลเลอร์เลยนะโชคเก้าชั้นเขียว อ่าแล้วก็ถุงเงินถุงทองใบเบลเลอร์เลยทุกคน นี่ด่างขาวๆเหลืองๆแบบนี้ดูมือเจนะครับนี่ อันนี้ก็อยู่ที่ราคาแปดสิบบาทเนาะแม่อ้วนมีสองต้นนี่ แล้วก็สยามมอนสเตอร่านะครับผม นี่เป็นตระกูลมอนสเตอร่านะครับผมต้นนี้ ตอนเด็กๆน้องจะมีความเหมือนภูปีกนกเลยใบเล็กๆแต่น้องต้องได้อายุนะทุกคนน้องถึงจะใบฉีกต้องเลี้ยงเป็นปีเหมือนกัน อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะน้องจะมีความฉีกแฉกสวยมาก ฟิโลเดนดอนเบอร์กินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทน้องจะมีความสวยที่ลายใบ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปูฉลูนะครับก้อนแน่นๆเลยนี่ปูฉลูก้อนแน่นๆแบบนี้เลยในกระถางมีหลายต้นอยู่นะนี่ กระถางแปดนิ้วอ่ะแปดนิ้วเก้านิ้วก็อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้สยามเซ็นเตอร์เก้าสิบบาทกระถางนี้ สวยงามมากเลยทุกคนเพราะว่าน้องจะมีความเป็นแบบขาวๆนี่สวยงามมากเลย เก้าสิบบาทราคาดีมาก แล้วก็ตัวนี้เอาไว้เสี่ยงโชคทุกคนเอาไว้ดูตัวเลขเนาะ ว่านพญาแย่แย้กระถางนี้แปดนิ้ว นี่แต่ว่าต้นใหญ่แล้วเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เสน่ห์จันโกเมนหนึ่งร้อยยี่สิบต้นใหญ่นะนี่ แล้วก็จะมีเสน่ห์จันขาว ตัวนี้สองร้อยบาทนะครับนี่ ฟอร์มนี้เลยสองร้อยบาท แล้วก็อโกนิมาบัลลังก์เงินแปดสิบบาทนะตัวนี้ไซส์แปดนิ้ว ตัวนี้เพชรราชานะครับใบยาวๆแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ส้มจี๊ดด่างก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนทางด้านนี้มั่งโซนทางด้านนี้แม่อ้วนก็จะมีพวกยิงมังกรแคระนะครับที่ใส่กระถางแล้วก็โรยหินสวยๆให้แล้วก็เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนี่มีมังกรทองแคระด้วยเจ็ดสิบบาทเนาะ คลีปลาวาฬห้าสิบบาทช้อนเงินช้อนทองเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่ใส่กระถางสวยๆให้เลยบันไดเศรษฐีก็มี แล้วก็มีมะยมเงินมะยมทอง
กระถางขาวสี่สิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นี่ กวักมรกตดำ สวยมากนี่แล้วก็จะมีตัวนี้กวักดำหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท นี่ นี่แล้วก็จะมีเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันโกเมนเนาะก็กระถางละห้าสิบบาท ก็ฟอร์มสวยนะฟอร์มใหญ่อยู่นี่ห้าสิบบาท แล้วก็จะมีนาคราชประธานพรหรือโลคาเซียนาคราชดำเนาะที่เราเรียกกันลักษณะจะเหมือนดาบอย่างนี้เลย อันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม อ่าแล้วก็กวักมรกตดำสองร้อยห้าสิบบาทเป็นต้นใหญ่ๆเลย
เจพูดไปเลย
นี่ราคาดีมาก แม่แล้วเหลืองอำพันเท่าไหร่แม่
ทองทองอำพัน
ทองอำพันเท่าไหร่แม่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
มีลูกสองลูก
มีลูกด้วย
ลูกลูกลูก
ไม้แดดเนาะแม่เนาะ
ลูกใหญ่กับลูกน้อย อันนี้ก็ชอบแดดมากค่ะ
ชอบแดดมากเหมือนกัน
ถ้าถ้าตากแดดแล้วก็จะสี
สวยงามสวยงามอ่ะแล้วก็จะมาโซนทางด้านนี้เหมือนกันเฟิร์นเกล็ดหอมเหรอ
เป็นหอย
เกล็ดหอยเกล็ดหอยเกล็ดหอย
หอยหอย
เฟิร์นเกล็ดหอย ตอนแรกเจอ่านว่าเกล็ดหอม อันนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบบาทอ่า แล้วก็จะมีพญาคล้าทองห้าสิบบาทนะครับนี่ ห้าสิบบาทหมดเลยมหาเฮงก็ห้าสิบบาท นี่ อันนี้จะเป็นโป๊ยเซียนแคระไหมแม่ อุ้ยโป๊ยเซียนแคระน่ารักมากเลย ดอกสีแดงสดๆแบบนี้เลย โป๊ยเซียนแคระอันนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบบาทราคาดีๆนี่ห้าสิบบาทเท่านั้นโป๊ยเซียนแคระราคาดีๆอ่ะ แล้วก็จะมีพุทธพิชยาต้นละสี่สิบสามกระถางร้อยทุกคน อ่าไม้ร้านแม่อ้วนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่อ๋อลืมซานาดู นี่ ด้านหลังนั้นไปหมดแล้วเหรอแม่ อ๋อ
ขี้เกียจ
ซานาดู
แกะ เวลาเก็บมันจะลำบาก
ต้นนี้จักรพรรดิเนาะต้องบอกว่าจักรพรรดิต้นใหญ่ ใหญ่มากหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับร้านแม่อ้วนเนาะ ไม้มงคลนะใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สี่ เก้าเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยเนาะ add ไลน์มาหาแม่อ้วนเลยนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอบคุณแม่อ้วนมากๆนะครับผมขอบคุณครับ อ่าขอบคุณนะครับผม นี่ วันนี้ก็จะมาแค่ประมาณสองล้านนั่นแบบหนึ่งเนาะก็เลยแบบกลัวเพื่อนๆเหงาก็เลยพามาดูแค่สองร้านเพราะว่าตอนแรกเจก็นึกว่าฝนจะตกเนาะก็ใครสนใจติดสนใจต้นไม้ต้นไหนก็ติดต่อสอบถามร้านแม่ๆพี่ๆเขาไล่ได้เลยนะครับผมสำหรับคืนนี้วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเจก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับผมช่อง YouTube เจ พี Plant นะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้นะครับผม สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ